พันยี่สิบ ครับเราไปวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันเกมนัดสุดท้ายของกลุ่ม เอฟ ครับระหว่างเยอรมันพบกับฮังการีนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ฝากไว้ด้วยกับไลน์แอดสิงสนามแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับความพร้อมทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่อินซิเล็กเยอรมันครับของโยคินเลิฟล่าสุดโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงเมื่อเอาชนะโปรตุเกสไป สี่สอง ทำให้อินซิเล็กเก็บสามแต้มแรกในทัวร์นาเมนต์ได้สำเร็จนะครับความพร้อมเกมนี้เลิฟได้รับข่าวร้ายเมื่อโทมัสมุลเลอร์ครับกองหน้าคนสำคัญได้รับบาดเจ็บรบกวนนะครับทำให้เกมนี้น่าจะมีการปรับทัพในแนวรุกลีรอยซาเน่น่าจะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับร่วมประสานงานกับไคฮาแวตและแซสกาบรีเหมือนเดิมครับขณะที่แดนกลางอิคายกุนโดกันและแมสฮุเมลที่มีปัญหาบาดเจ็บบริเวณน่องและหัวเข่ารบกวนก็ยังคงรอเช็คความฟิตต่อไปนะครับหากไม่พร้อมนิคัสเชเล่และก็เลออนโกเลตกาน่าจะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแทนขณะที่ตำแหน่งอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโรบินกูเซนนะครับที่ทำผลงานได้อย่างร้อนแรงในเกมที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับรางวัล Man of the Match ด้วยนะครับนอกจากนี้มีโยซัวคิมมิชโทนี่โคสเป็นตัวหลักเหมือนเดิมครับขณะที่ความพร้อมของฮังการีของมาโกรอสซี่ครับเทรนเนอร์ของทีมล่าสุดเสมอกับฝรั่งเศส หนึ่งหนึ่ง นะครับถือว่าเป็นการคว้าแต้มแรกในการแข่งขันครั้งนี้ครับความพร้อมเกมนี้ลอสซี่ยังคงลุ้นอาการบาดเจ็บของอดัมซาลายครับกองหน้าตัวเป้าที่มีการกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะในเกมล่าสุดแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับส่วนหากหายไม่ทันจริงๆครับตำแหน่งนี้จะตกเป็นของเนมันยานิโคลิชนะครับขณะที่ตัวหลักคนอื่นๆยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นโรลันซันไลวิลลี่ออบานลาสโลคายไฮเลอร์อดัมนากีรวมไปถึงอันดับเซเฟอร์นะครับนอกจากนี้ยังมีอันติล่าฟิโอลาที่ซัดประตูให้กับทีมในเกมล่าสุดด้วยนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ต้องบอกว่าเยอรมนียังคงดูเหนือกว่านะครับโดยเฉพาะระบบการเล่นแล้วก็ความหลากหลายในเกมรุกนะครับเกมนี้เชื่อว่าหากอินซีเล็กครับไม่ออกทะเลเองหรือว่าเล่นผิดพลาดกันเองครับโอกาสที่จะบดเอาชนะฮังการีมีสูงนะครับเพราะว่านักเตะฮังการีเองส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่ในบุนเดสลีกาครับทำให้นักเตะของทีมชาติเยอรมันน่าจะรู้ทางและก็รู้วิธีเล่นของฮังการีเป็นอย่างดีนะครับเกมนี้ยังเชื่อมั่นว่าอินซีเล็กจะเก็บสามแต้มแล้วก็เอาชนะฮังการีไปแบบไม่ยากเย็นนะครับ